หนึ่ง เบเนดิกต์ อาร์โนลด์ สหรัฐอเมริกาศตวรรษที่ สิบแปด เบเนดิกต์เคยเป็นวีรบุรุษแห่งสงครามปฏิวัติ แต่เพราะความไม่พอใจและเงินทองเขาส่งข้อมูลลับให้อังกฤษ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนทรยศตลอดกาล สอง อันคิบิอาเดส เอเธน กรีกโบราณ หนุ่มฉลาดขี้เล่นและเจ้าเล่ห์ วันหนึ่งเขาหนีคดีแล้วไปเข้ากับศัตรูอย่างสปาร์ตา จากนั้นก็หักหลังอีกกลับมาอยู่กับเปอร์เซียแทน สาม มิระ จาฟา อินเดียปี หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ศึกแพซิจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ แม่ทัพมิระจาฟาแอบตกลงกับอังกฤษหักหลังเจ้านายตัวเอง ทำให้เบงกอลตกเป็นของอาณานิคมตะวันตก สี่ อังเดรเดอ โบมง ฝรั่งเศสยุคสงครามร้อยปี เขาคือแม่ทัพผู้กล้าหาญ แต่กลับขายตัวให้อังกฤษแลกเกียรติยศและตำแหน่ง ชะตากรรมของฝรั่งเศสเปลี่ยนไปทันที ห้า อันโดนิคัสที่หนึ่ง ไบแซนไทน์ แม่ทัพผู้อ่อนโยนกลายเป็นผู้โหดเหี้ยม เขาทรยศราชวงศ์ตัดหัวผู้สืบราชบัลลังก์ และขึ้นเป็นจักรพรรดิด้วยเลือดของคนในวังเอง หก โยชิอากิ อาชิคางะ ญี่ปุ่นศตวรรษที่ สิบหก โชกุนที่ได้ตำแหน่งเพราะโอดาน โนบุนางะ แต่กลับหักหลังผู้มีพระคุณและเปิดศึกกับโนบุนางะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามกลางเมือง เจ็ด โรมูลุส ออกุสตุลุส จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายลงในมือของเขา ผู้นำทหารหนุ่มที่ไร้พลังตัดสินใจยอมแพ้โดยไม่สู้ ประชาชนเรียกเขาว่าจักรพรรดิผู้ทรยศ แปด จางซ่ง จีนยุคสามก๊ก ขุนนางผู้มีใจเอียงข้าง เขาแอบส่งแผนการป้องกันให้ เล่าปี่ เพื่อหวังล้มขงเบ้งแต่สุดท้ายจางซ่งตายก่อนแผนสำเร็จ เก้า เฮนรี เพอร์ซี H O T S P U R อังกฤษ วีรบุรุษในสงครามสกอตแลนด์ แต่เมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการจากกษัตริย์เฮนรี เขาจึงก่อกบฏและตายในสนามรบที่เขาเคยชนะ สิบ บิชอปโอดูอา อังกฤษยุคกลางนักบวชที่เป็นแม่ทัพในเวลาเดียวกัน เขาก่อกบฏต่อวิลเลียมผู้พิชิตซึ่งเป็นพี่ชายของเขาเอง ทรยศสายเลือดเพื่ออำนาจและแพ้ เพราะในประวัติศาสตร์บางคนจารึกไว้ในฐานะผู้ทรยศมากกว่า